สวัสดีครับ ขอต้อนรับพี่น้องที่รักในพระเยซูคริสต์ทุกท่านเข้าสู่กลุ่มอธิษฐานของคริสตจักรจีนเชียงใหม่ ประจำวันพุธที่ 13 สิงหาคม 2025 พี่น้องครับ เนื่องจากวันอังคารที่ 12 สิงหาคมที่เพิ่งผ่านพ้นไป เป็นวันแม่แห่งชาติ ดังนั้นหัวข้ออธิษฐานในค่ำคืนนี้ จึงอยากจะเชิญชวนพี่น้องที่จะร่วมใจกันอธิษฐานเผื่อคุณแม่ทั้งหลายในคริสตจักรของพระเจ้าด้วยกันนะครับ พี่น้องครับก่อนเข้าสู่ช่วงการอธิษฐาน ผมขอหนุนใจพี่น้องด้วยเรื่องราวของคุณแม่ในพระคัมภีร์ท่านหนึ่งที่มีชื่อว่าโยเคเบต ซึ่งเป็นคุณแม่ของโมเสส พี่น้องครับ คุณแม่โยเคเบต เป็นคุณแม่ผู้มีส่วนทำให้แผนการของพระเจ้าสำเร็จในชีวิตของลูกทั้ง3คน ไม่ว่าจะเป็นอาโรน มีเรียม และโมเสส โดยเฉพาะอย่างยิ่งในชีวิตของโมเสส ผู้ซึ่งได้กลายมาเป็นผู้นำที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของชนชาติอิสราเอล และพระคัมภีร์ยังกล่าวถึงโมเสสอีกว่า ท่านเป็นผู้ที่พระเจ้าได้พูดกับ ท่านซึ่งหน้าอย่างชัดเจนโดยไม่พูดเป็นปริศนา และโมเสสยังได้เห็นสันฐานของพระยาเวห์อีกด้วย โดยไม่เสียชีวิต นอกจากนี้ พระธรรมเฉลยธรรมบัญญัติบทที่ 34 ข้อ 10 ถึงข้อ 12 ยังกล่าวอีกว่า ตั้งแต่นั้นมาก็ไม่มีผู้เผยพระวจนะคนใดเกิดขึ้นในอิสราเอลเสมอโมเสส ผู้ซึ่งพระยาเวห์ทรงรู้จักหน้าต่อหน้าในเรื่องหมายสำคัญและการอัศจรรย์ ซึ่งพระยาเวห์ทรงใช้ให้ท่านทำในแผ่นดินอียิปต์ต่อฟาโรห์และต่อบรรดาข้าราชบริพารของฟาโรห์และต่อแผ่นดินของท่านทั้งสิ้น และในเรื่องอำนาจยิ่งใหญ่และกิจการอันน่ากลัวและใหญ่โต ซึ่งโมเสสทำในสายตาของคนอิสราเอลทั้งมวล และในพันธสัญญาใหม่พระธรรมกิจการบทที่ 7 ข้อ 22 ยังกล่าวถึงโมเสสอีกว่า โมเสสจึงได้รับการสอนในเรื่องวิชาการทุกอย่างของชาวอียิปต์ มีสมรรถภาพในการพูดและในกิจการต่างๆ พี่น้องครับ ความยิ่งใหญ่และความสำเร็จในชีวิตของโมเสสที่ได้กล่าวมาแล้วนั้นเป็นแผนการของพระเจ้าอย่างไม่ต้องสงสัย แต่คุณแม่โยเคเบตก็มีส่วนทำให้แผนการของพระเจ้าสำเร็จในชีวิตของโมเสส โดยคุณแม่โยเคเบตยอมอุทิศทั้งชีวิตของท่านเพื่อปลูกฝังพระวจนะของพระเจ้ารวมทั้งดำเนินชีวิตที่เป็นแบบอย่างและเป็นพรแก่ลูกๆของท่าน 3 ประการด้วยกันคือ ประการแรกอยู่ในพระธรรมฮีบรูบทที่ 11 ข้อ 23 ประโยคแรกที่กล่าวว่า โดยความเชื่อเมื่อโมเสสเกิดมาบิดามารดาจึงซ่อนท่านไว้ถึง3 เดือน เพราะเห็นว่าท่านเป็นเด็กน่ารัก พี่น้องครับ พระเจ้าได้ทรงสัญญากับอับราฮัม ซึ่งเป็นต้นตระกูลของชนชาติอิสราเอล ซึ่งพระสัญญาดังกล่าวปรากฏในพระธรรมปฐมกาลบทที่ 12 ข้อ 3 ประโยคสุดท้ายดังนี้ว่า บรรดาเผ่าพันธุ์ทั่วโลกจะได้รับพรพระเจ้า ซึ่งพระสัญญาข้อนี้อาจารย์เปาโลได้ขยายความในพระธรรมกาลาเทียบทที่3ข้อ8ว่าหมายถึงข่าวประเสริฐเรื่องความรอดพ้นบาปในพระเยซูคริสต์ และพระสัญญานี้ก็ได้ถูกส่งต่อจากอับราฮัมสู่อิสอัค และจากอิสอัคสู่ยาโคบและจากยาโคบสู่ลูกๆของยาโคบ12คน12เผ่า จนมาถึง บิดามารดาของโมเสสซึ่งเป็นเผ่าเลวีพี่น้องครับเผ่าเลวีเป็นเผ่าหนึ่งใน12เผ่าจากลูกๆของยาโคบและจากบิดามารดาของโมเสสพระสัญญาแห่งข่าวประเสริฐเรื่องความรอดพ้นบาปในพระเยซูคริสต์ก็ถูกส่งต่อมาให้กับโมเสสพี่น้องครับกลับมาที่พระธรรมฮีบรูบทที่11ข้อ23ประโยคแรกที่กล่าวว่าโดยความเชื่อเมื่อโมเสสเกิดมาบิดามารดาจึงซ่อนท่านไว้ถึง3เดือนเพราะเห็นว่าท่านเป็นเด็กน่ารัก คำว่าเด็กน่ารักพระคัมภีร์บางฉบับแปลว่าเป็นเด็กที่มีลักษณะพิเศษกว่าเด็กทั่วไป บางฉบับก็แปลว่าเป็นเด็กที่มีความงดงามในสายพระเนตรของพระเจ้าพี่น้องครับ ขอกล่าวย้อนหลังไปตอนที่ยาโคบได้พาสมาชิกในครอบครัว70ชีวิตไปอาศัยอยู่ในประเทศอียิปต์เนื่องจากเกิดการกันดารอาหารที่คานาอัน และเมื่อเวลาได้ล่วงเลยผ่านไปถึงหลายร้อยปีลูกหลานของยาโคบก็มีสมาชิกเพิ่มมากขึ้นจนฟาโรห์ในขณะนั้นมีความรู้สึกว่าจำนวนประชากรของอิสราเอลที่เพิ่มมากขึ้นอาจเป็นภัยต่อความมั่นคงของประเทศจึงมีคำสั่งให้เกณฑ์ผู้ชายอิสราเอลไปทำงานหนักเยี่ยงทาส และให้ฆ่าเด็กชายชาวฮิบรูที่เกิดใหม่ทุกคนและโมเสสก็เกิดมาในยุคที่มีคำสั่งฆ่าเด็กชายชาวฮิบรูพี่น้องครับคุณแม่โยเคเบตมีความเชื่อว่าพระเจ้าจะทรงทำการไถ่ชนชาติอิสราเอลให้หลุดพ้นจากการเป็นทาสในอียิปต์ผ่านชีวิตของโมเสสเพราะโมเสสมีลักษณะพิเศษกว่าเด็กทั่วไป เพื่อให้พระสัญญาของพระเจ้าที่ทรงสัญญากับอับราฮัมสำเร็จเป็นจริงจึงได้คิดหาวิธีปกป้องโมเสส ไม่ให้ถูกฆ่าตายและยังมีโอกาสได้เข้าไปอยู่ในวังเพื่อรับการสอนในเรื่องวิชาการทุกอย่างของชาวอียิปต์ทั้งด้านการทหารการปกครองและมีสมรรถภาพในการพูดและในกิจการด้านต่างๆพี่น้องครับ จากอับราฮัมจนถึงโมเสสแม้เวลาจะผ่านไปถึงหลายร้อยปีแต่ความเชื่อในพระเจ้าและการยึดมั่นในพระสัญญาของพระเจ้ายังคงถูกถ่ายทอดจากรุ่นสู่รุ่นอย่างซื่อสัตย์และมั่นคงจนพระสัญญาในเรื่องข่าวประเสริฐความรอดพ้นบาปในพระเยซูคริสต์สำเร็จเป็นจริงเมื่อพระเยซูคริสต์เสด็จมาบังเกิดเมื่อประมาณ 2,000 ปีที่ผ่านมา ดังนั้นในหัวข้อแรกนี้จึงอยากจะให้พี่น้องอธิษฐานเผื่อคุณแม่ทั้งหลาย ให้อุทิศตนในการปลูกฝังความเชื่อให้กับลูกๆเป็นแบบอย่างด้านความเชื่อทั้งด้านคำพูดและการกระทำ และปลูกฝังความเชื่อให้กับลูกๆจนสามารถส่งต่อความเชื่อ สู่รุ่นต่อๆไปและขอพระเจ้าเมตตาขออย่าให้ความเชื่อมาจบอยู่แค่รุ่น ของผู้ที่เป็นคุณแม่หรือหยุดอยู่แค่รุ่นลูกเท่านั้น ให้เราอธิษฐานเผื่อหัวข้อนี้ด้วยกันครับ พี่น้องครับ แบบอย่างในการดำเนินชีวิตที่เป็นพรของคุณแม่โยเคเบตประการที่2อยู่ในพระธรรมฮีบรูบทที่11ข้อ23ประโยคสุดท้ายซึ่งมีใจความว่า และบิดามารดาของท่านไม่ได้กลัวคำสั่งของกษัตริย์เลย พี่น้องครับคุณแม่โยเคเบตซ่อนทารกน้อยโมเสสไว้ในบ้านนานถึง3เดือนไม่ยอมฆ่าทารกน้อยตามคำสั่งอันไม่ชอบธรรมของกษัตริย์ฟาโรห์ การกระทำดังกล่าวมีอัตราโทษสูงสุดถึงตายได้เลยนะครับ เพราะเป็นการขัดขืนคำสั่งของกษัตริย์ฟาโรห์ การที่คุณแม่โยเคเบตไม่ยอมทำตามคำสั่งอันไม่ชอบธรรมของกษัตริย์ฟาโรห์นั้นนอกจากจะต้องมีความเชื่อวางใจในพระเจ้าอย่างแรงกล้าแล้ว คุณแม่โยเคเบตยังต้องมีความกล้าหาญ พระคัมภีร์บอกว่า คุณแม่โยเคเบตไม่กลัวคำสั่งของกษัตริย์ฟาโรห์เลยแม้ต้องแลกด้วยชีวิตของตนก็ตามพี่น้องครับเราทั้งหลายอยู่ในประเทศไทย มีเสรีภาพในการนับถือศาสนาเป็นเสรีชนไม่ใช่ทาส คุณแม่ทั้งหลายไม่ต้องกลัวคำสั่งที่ไม่ชอบธรรมเหมือนกับคุณแม่โยเคเบต แต่เนื่องจากสังคมในปัจจุบันเป็นสังคมข่าวสารที่ไร้พรมแดน เยาวชนหรือลูกหลานของเราสามารถเข้าถึงข้อมูลข่าวสารด้านต่างๆได้อย่างรวดเร็วและเสรี ข้อมูลข่าวสารต่างๆก็มีทั้งด้านบวกและด้านลบ ทั้งด้านดีและไม่ดี ทั้งข้อมูลข่าวสารที่เป็นจริงและเท็จ ลูกหลานบางคนก็ติดเกมจนเสียการเรียน คุณพ่อคุณแม่ต้องใช้สติปัญญาความสุขุมรอบคอบ บวกกับความกล้าหาญในการเตือนสติอบรมสั่งสอนให้ลูกหลานสามารถแยกแยะถูก ผิด ดีชั่วในการเสพสื่อเพื่อป้องกันไม่ให้สื่อที่ไม่ดีนำลูกหลานของเราออกห่างจากทางของพระเจ้า ดังนั้นในหัวข้อที่2นี้ จึงอยากจะให้พี่น้องอธิษฐานเผื่อคุณแม่ที่จะมีใจกล้าหาญในการสอนสิ่งที่ถูกต้องให้กับลูกรวมทั้งการเตือนสติในการเสพสื่ออย่างรู้เท่าทันสื่อเพื่อป้องกันลูกให้พ้นจากอิทธิพลของโลกที่พยายามดึงลูกให้ออกจากทางของพระเจ้า ให้เราอธิษฐานด้วยกันครับ พี่น้องครับแบบอย่างในการดำเนินชีวิตที่เป็นพรของคุณแม่โยเคเบตประการที่3อยู่ในพระธรรมฮีบรู บทที่11ข้อ24และ25ซึ่งมีใจความว่าดังนี้นะครับ โดยความเชื่อเมื่อโมเสสโตแล้วท่านไม่ยอมให้ใครเรียกท่านว่าเป็นบุตรของธิดากษัตริย์ฟาโรห์ ท่านเลือกการร่วมทุกข์กับประชากรของพระเจ้าแทนการเริงสำราญชั่วคราวในบาป ท่านถือว่าความอับอายขายหน้าเพื่อพระคริสต์ล้ำค่ากว่าสมบัติทั้งหลายของอียิปต์ เพราะท่านเพ่งดูที่บำเหน็จที่จะได้รับนั้น พี่น้องครับ คุณแม่โยเคเบตได้ปลูกฝังค่านิยมที่ถูกต้อง ซึ่งเป็นองค์ประกอบของความเชื่อแท้ ซึ่งเป็นความเชื่อที่มีชีวิตจับต้องได้สัมผัสได้ ท่านอุทิศทั้งเวลาและยอมสละได้แม้กระทั่งชีวิตของตนเองเพื่อปกป้องลูก มีความกล้าหาญสอนในสิ่งที่ถูกต้องตามน้ำพระทัยของพระเจ้าในที่สุดความเชื่อแท้ที่คุณแม่โยเคเบตได้ปลูกฝัง ลงในชีวิตของโมเสสก็เกิดผล พี่น้องครับคำว่าโดยความเชื่อในข้อ 24 เป็นความเชื่อที่มีชีวิตของโมเสสที่ต้องสำแดงออกด้วยการกระทำ คือโมเสสต้องยอมสละเกียรติยศสละศักดิ์ศรีสละความสุขสละความสำราญสละสมบัติพัสถานที่พึงมีพึงได้ในฐานะเจ้าชายแห่งอียิปต์แล้วยอมมาร่วมทุกข์ร่วมสุขกับพี่น้องชาวฮิบรูในฐานะประชากรของพระเจ้าเพื่อรอรับบำเหน็จในสวรรค์จากพระเจ้าโมเสสยอมสละยศถาบรรดาศักดิ์ สมบัติพัสถาน เกียรติยศ ศักดิ์ศรีในโลกนี้ ซึ่งเป็นสิ่งที่มองเห็น สัมผัส จับต้องได้ เพื่อแลกกับบำเหน็จของพระเจ้าในสวรรค์ที่ยังมองไม่เห็นและยังมาไม่ถึง พี่น้องครับ สิ่งที่โมเสสได้รับการปลูกฝัง ในฝ่ายโลกจากในวังนานถึง 40 ปี ก็ไม่มีอิทธิพลเหนือความคิดและความเชื่อที่คุณแม่โยเคเบตได้พยายามปลูกฝังให้กับลูกโมเสส แม้เป็นช่วงเวลาเพียงเสี้ยวหนึ่งของชีวิตเท่านั้น พี่น้องครับ ความเชื่อแท้เป็นเหตุให้ผู้เชื่อยึดถือค่านิยมที่ถูกต้อง และตัดสินใจเลือกอยู่ฝ่ายพระเจ้าอย่างถูกต้องเหมือนกับโมเสสนะครับ ดังนั้นในหัวข้อที่ 3 นี้ ให้พี่น้องอธิษฐานขอพระเจ้าทรงนำคุณแม่ทั้งหลาย ในการปลูกฝังค่านิยมที่ถูกต้องให้แก่ลูกๆ ให้เราอธิษฐานด้วยกันครับ พี่น้องครับ คุณแม่โยเคเบตมีลูก3คน คืออาโรน มีเรียม และโมเสส คุณแม่โยเคเบตทุ่มเทเลี้ยงลูกทั้ง3คนให้เติบโตขึ้นในทางของพระเจ้า ยิ่งไปกว่านั้น เมื่อลูกทั้ง3คนเติบโตขึ้น ได้กลายเป็นผู้รับใช้พระเจ้าทั้ง3คน โดยอาโรนได้เป็นผู้นำร่วมกับโมเสสในการนำประชากรอิสราเอลออกจากการเป็นทาสที่อียิปต์เพื่อเดินทางมุ่งหน้าสู่คานาอัน ดินแดนแห่งพันธสัญญา และในเวลาต่อมาทั้งอาโรนและบุตรหลานของเขาก็ได้รับการสถาปนาให้เป็นปุโรหิตอีกด้วย ส่วนมิเรียมพระคัมภีร์บอกว่าเธอเป็นผู้เผยพระวจนะหญิง พี่น้องครับ คุณแม่โยเคเบตได้เป็นแบบอย่างของการเป็นครูระวีของลูกๆทั้ง3คนตั้งแต่แรกเกิดจนกระทั่งเติบโต คุณแม่ได้ทุ่มเททั้งชีวิตในการอบรมและสั่งสอนความจริงที่ถูกต้องเกี่ยวกับพระเจ้า ตลอดจนพระสัญญาของพระองค์แก่ลูกๆทั้ง3คน จนทำให้ลูกทั้ง3คนอุทิศชีวิตเพื่อติดตามปรนนิบัติรับใช้พระเจ้า ดังนั้นในหัวข้อที่4นี้ ขอพระเจ้าช่วยคุณแม่ทั้งหลายที่จะทำหน้าที่ครูระวีคนแรกของลูกๆตั้งแต่ที่บ้านปลูกฝังพระวจนะของพระเจ้ารวมทั้งค่านิยมที่ถูกต้องแก่ลูกๆเพื่อลูกๆทั้งหลายจะเกิดความเชื่อแท้ในพระเจ้าเที่ยงแท้เพื่อค่านิยมของโลกจะไม่สามารถมีอิทธิพลเหนือความคิดและความเชื่อของลูกๆให้เราอธิษฐานเผื่อหัวข้อนี้ด้วยกันครับ หัวข้อที่ 5 ซึ่งเป็นหัวข้อสุดท้ายในค่ำคืนนี้นะครับให้เราอธิษฐานเผื่อคุณพ่อคุณแม่ ที่ยังไม่เชื่อพระเยซูคริสต์ให้กลับใจรับเชื่อพระเยซูคริสต์ในเร็ววัน จากพระธรรมโคโลสีบทที่ 4 ข้อ 2 กล่าวว่าจงอุทิศตัวในการอธิษฐานจงเฝ้าระวังตัวในเรื่องนี้ด้วยการขอบพระคุณและอธิษฐานเผื่อเราด้วย เพื่อว่าพระเจ้าจะทรงเปิดประตูให้เราสำหรับพระวจนะนั้นคือให้กล่าวความล้ำลึกของพระคริสต์พี่น้องครับถ้าคุณพ่อคุณแม่ของใครยังไม่เชื่อพระเจ้า พระคัมภีร์ข้อนี้หนุนใจเราให้เราอุทิศตัวอุทิศเวลาในการอธิษฐานเผื่อคุณพ่อคุณแม่ที่ยังไม่เชื่อพระเยซูคริสต์นะครับขอพระเจ้าทรงโปรดเปิดประตูใจของท่านและเปิดปากของเราผู้เป็นลูกให้มีใจกล้ากล่าวพระวจนะซึ่งเป็นข่าวประเสริฐเรื่องความรอดพ้นบาปในพระเยซูคริสต์ให้ท่านฟัง เพื่อพระวิญญาณบริสุทธิ์จะทำงานร่วมกับพระคำที่เรากล่าวไปนั้นเพื่อให้ท่านกลับใจรับเชื่อในพระเยซูคริสต์ให้เราอธิษฐานด้วยกันครับ สุดท้ายนี้ ขอเราร่วมใจกันอธิษฐานครับ พระเจ้าที่รักขอบพระคุณพระองค์สำหรับชีวิตของคุณแม่โยเคเบตที่เป็นแบบอย่างและเป็นพระพรแก่คุณแม่ทั้งหลายในด้านความเชื่อแท้ ที่ได้สำแดงออกเป็นการกระทำ และสามารถส่งต่อความเชื่อแท้จากรุ่นตนเองไปสู่รุ่นลูกต่อๆไป ขอบพระคุณพระเจ้าสำหรับชีวิตของคุณแม่โยเคเบตที่เป็นแบบอย่าง ในการสอนสิ่งที่ถูกต้องแก่ลูกๆด้วยใจกล้าหาญ ขอบพระคุณพระเจ้าสำหรับชีวิตของคุณแม่โยเคเบต ที่เป็นแบบอย่างในการปลูกฝังค่านิยมที่ถูกต้องแก่ลูกๆขอบพระคุณพระเจ้าสำหรับชีวิตของคุณแม่โยเคเบต ที่เป็นแบบอย่างในการเป็นครูระวีคนแรกของลูกๆโดยเริ่มต้นตั้งแต่ที่บ้าน ขอให้คุณลักษณะทุกประการของคุณแม่โยเคเบต เกิดผลเป็นจริงในชีวิตของคุณแม่ ทุกท่านในคริสตจักรของพระองค์ ข้าพงษ์ทั้งหลายจึงร่วมใจกันอธิษฐานและขอบพระคุณทั้งสิ้นนี้ในพระนามแห่งพระเยซูคริสต์ อาเมนสุขสันต์วันแม่ครับ พี่น้องครับ อยากจะเชิญชวนพี่น้องให้ช่วยกันกดไลค์กดแชร์และกดติดตาม ช่อง Facebook YouTube ของคริสตจักรจีนเชียงใหม่ และพี่น้องสามารถแสดงความคิดเห็นและแบ่งปันพระพรที่ได้รับ ในช่องคอมเมนต์ด้านล่างนี้ได้เลยนะครับถ้าสิ่งนี้เป็นพระพรสำหรับพี่น้อง ขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องทุกท่านนะครับสวัสดีครับ